เอ้า อะไรวะ <laughs> มากัดอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวเล็ก เดี๋ยวนะครับ อาจจะไม่เห็นตอนกัดนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับมันรกมากเลย แล้วปลามันก็มาจุ๊บอยู่ข้างหน้านะครับ น่าจะเป็นชะโดเล็กนะครับ เนี่ย ชะโด <laughs> ชะโดนะครับผม เดี๋ยว อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ยืนก็ยืนยากครับ สายแก้คันนะครับตัวนี้เป็นสายสีส้มนะครับ ติดนิดเดียวครับ เนี่ย เหมือนกับแบบว่ามันเข้ามาโฉบครับ โฉบนิดเดียวตอนจะยกเหยื่อขึ้นอยู่แล้วครับ ไม่น่าเห็นตอนกัดนะครับ เป็นสายสีส้มนะครับผม กลับ โอเคครับ สายสีส้มครับ สุดยอดมาก หมายค่อนข้างรกนะครับผม เนี่ยครับ มันก็ถ่ายคลิปค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ ก็ขออภัยไว้ด้วยครับ เพราะว่าอาจจะเห็นไม่ได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับผม มันรกมากนะครับ ชายตลิ่ง หมายแบบนี้ครับ คนไม่ค่อยเข้าเนี่ย ดีเลยครับ <laughs> ปลาไม่ค่อยระแวงนะครับผม โอเค สุดยอดมากครับ สายแก้คัน